หัวเรือเหล็กที่วิ่งเร็ว เร่งเครื่องแรงเพราะว่าเรือโป๊ะ ขนทรายมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะเรือโป๊ะขนทรายมีหลายขนาดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาถึงสี่เรือโป๊ะเลยค่ะ คลื่นจะแรงสักหน่อยเพราะว่าเรือวิ่งกันฝักใฝ่เลยนะคะท่านผู้ชม ผมก็นั่งอยู่บนโป๊ะโยกเยกโยกเยกเลยนะคลื่นแรงค่ะ มาชมเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel นะคะ จะไม่มีเรือส่งท้ายนะคะช่วงนี้ เพราะว่าน้ำไหลไม่แรงเหมือนช่วงหน้าน้ำไหลหลากเนาะ นำโชคชัยรุ่งเรืองนะคะหัวเรือลากจูง เป็นเรือโป๊ขนทรายเรือโป๊ใหญ่นะคะท่านผู้ชม เรือโป๊มีหลายขนาดนะคะขนาดเล็กขนาดใหญ่ลำนี้ขนาดใหญ่นะคะบรรทุกทรายมาเต็มลำเรือเลยท่านผู้ชม สีเรือโป๊ลำนี้จะมีเรือตรงท้ายนะคะวิ่งไปไหนเอ่ย ตรงท้ายเรือห้อยท้ายไป ชมบรรยากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะมานั่งชายแม่น้ำเจ้าพระยาหรือชายแม่น้ำป่าสักมานั่งทานอาหารชายแม่น้ำก็จะ ได้พบเจอขบวนเรือ ขนดินขนทรายนะคะแล้วก็ขบวนเรือขนถ่านหินขนปูนซีเมนต์ขนเครื่องอุปโภคบริโภค เยอะแยะมากมายวิ่งกันทั้งวันเลยท่านผู้ชม บนเรือนี่ก็มีการปลูกต้นไม้นะไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็เครื่องไว้ทำอาหารเนาะข่าตะไคร้ผักชี ใบมะกรูด มีหม่อนด้วยท่านผู้ชมมีต้นหม่อนด้วย หม่อนมันเบอรี่นะลำนู้นลำนู้น ออกลูกเต็มต้นเลยค่ะ ดีมากๆ เดี๋ยวว่าจะมีหม่อนนะมีฝักกระถินก็มีนะคะ <laughs> ลำนี้มีฝักกระถินด้วยท่านผู้ชมลำนี้ ฝักกระถินนะคะฝักกระถิน อยากกินเมื่อไหร่ก็ได้ใช้ได้กินเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมผักชีโหระพา <laughs> ดีมากๆดีมากๆ เรือตรงท้ายก็มี พนักงานประจำเรืออยู่นะคะแต่ไม่ทราบว่าเรือได้ติดเครื่องหรือเปล่า วิ่งไปทั้งวันทั้งคืนนะผู้ชมก็จะถึงจุดหมายปลายทาง ช่วงนี้ก็เย็นแล้วเนาะตอนนี้ก็เกือบสิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะ ตุ้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mae Tum Channel หน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ